ຕາຍ ເວົ້າໄດ້ຈັ່ງໃດວ່າ ພາຍໃນ2 ເດືອນກໍຄືຍຶດທັງຂະເໝນແລ້ວກໍລາວໄດ້ເລີຍ ເພິ່ນວ່າຈັ່ງຊີ້. ພວກເຈົ້າເບິ່ງແລ້ວພວກເຈົ້າແຄ້ນບໍ່?
ສະບາຍດີ สวัสดีครับ ທັກທາຍພີ່ນ້ອງສອງຝັ່ງໂຂງທີ່ຕິດຕາມຮັບຊົມຢູ່ກັບຜົມເທບໂຍຄັບພີ່ນ້ອງ ນະປະເທດແຄນາດາ ຕອນນີ້ເວລາທ່ຽງຄືນ. ທັກທາຍພີ່ນ້ອງຝັ່ງໄທ ຝັ່ງລາວ ລວມທັງ FC ພີ່ນ້ອງໄທລາວທີ່ຕິດຕາມຢູ່ທົ່ວໂລກພີ່ນ້ອງຄັບ. ຝາກກົດແຊ ກົດໄລ ກົດຕິດຕາມ ຄອມເມັນເຂົ້າມາຄັບພີ່ນ້ອງ ທາງຊ່ອງຢູທູບ ວິຖີຄົນສອງຝັ່ງໂຂງ ຊິໄດ້ບໍ່ພາດຄລິບໃໝ່ໆນະຄັບ. ສຳລັບຄລິບນີ້ຄັບພີ່ນ້ອງ ລຸກເປັນໄຟນະຄັບ ປະເດັນໄທລາວສອງຝັ່ງໂຂງນະຄັບ ຫຼາຍວັນທີ່ຜ່ານມາຍັງບໍ່ຢຸດນະຄັບພີ່ນ້ອງ. มันเริ่มต้นมาจากมีเพจหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นชื่อเพจให้นะครับ เพจหนึ่งใน สปป. ลาวนะครับ เป็นเพจทางการลาวนี่แหละครับพี่น้อง ก็คือไปโพสต์นะครับ แคปเอาเพจทัวร์ลงนะครับ เพจทัวร์ลง FC หลายๆ ท่านก็น่าจะติดตามนะครับ ที่ผ่านมาเป็นการนำเสนอเกี่ยวกับประเทศไทย ประเทศลาว ประเทศเขมรนะครับ ในสามประเทศวนกันนะครับ ที่ผ่านมาหลายคลิปก็อาจจะนำเสนอเรื่องจริงสิ่งที่เกิดขึ้นใน สปป. ลาวนะครับ ทำให้มีผลกระทบต่อทางการลาว ทางรัฐบาลลาวเนาะนะครับ ทีนี้ก็จู่ๆ ก็มีเพจข่าวสดเนี่ยนะครับ เอาชื่อเพจทัวร์ลงเนี่ยไปโพสต์ลงว่าเป็นการนำเสนอข่าวปลอมนะครับ แชร์ต่อๆ กันนะครับ ไม่ให้ FC พี่น้องในประเทศลาวเนี่ยมาติดตาม เหมือนว่าดิสเครดิตนะครับ ดิสเครดิตก็คือไม่ให้มีความน่าเชื่อถืออะไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้คือเพจทัวร์ลงเนี่ยครับ เขาก็ประกาศชัดเจนเลยนะครับว่า คือความสัมพันธ์ระหว่างทัวร์ลงกับ สปป. ลาวเนี่ย คือมันจบลงไปแล้วนะครับ เขาจบลงไปแล้ว หลังจากนั้นมานะครับ เพจทัวร์ลงก็นะครับ มานำเสนอ อันนี้นี่คือเป็นเรื่องจริงนะครับ ผมยืนยันนะครับ ผมเนี่ยวิถีคนสองฝั่งโขงเนี่ยเป็นพันธมิตรกับทัวร์ลงนะครับ นะ ผมเคยได้คุยกับทัวร์ลงนะครับ ได้คุยทางโทรศัพท์บ้างเป็นบางครั้ง อันนี้คือในหลายเดือนที่ผ่านมานะครับ ผมว่าเขานำเสนอโอเค ชัดเจนนะครับ ถึงบางครั้งอาจจะดูบันเทิงบ้างนะครับ แต่ถ้าพูดถึงเกี่ยวกับลาวนะครับ ชัดเจนมากนะครับ หลังจากที่ประกาศตัดความสัมพันธ์กับ สปป. ลาวนะครับ เพจทัวร์ลงเขาก็มานำเสนอเรื่องกองทัพลาวนะครับ ใส่แบบไม่ยั้งนะครับ แบบไม่เกรงใจนะครับ พูดแบบไม่เกรงใจเลยนะครับ จัดเต็ม เดี๋ยวไปฟังกันนะครับทุกคน
นักข่าวดังของลาวสั่งแบนทัวร์ลง กลัวขาสั่นเลยครับคุณผู้ชมสำนักข่าวดังของลาวสั่งแบนทัวร์ลงครับข้อหาพูดความจริงจนรับไม่ได้ครับมาคุณผู้ชมสงสัยความสัมพันธ์ระหว่างลาวกับทัวร์ลงคงจะต้องจบลงเท่านี้นะฮะเราเนี่ยนะคุณผู้ชมพยายามจะตีแผ่เรื่องราวที่เกิดขึ้นในลาวนะฮะว่าตอนนี้มันเกิดอย่างไรขึ้นบ้างประชาชนลำบากยังไงบ้างแต่ก็ไม่วายคุณผู้ชมโดนหาว่าเราไปใส่ร้ายประเทศเขานะฮะหลังจากนี้นะครับคุณผู้ชมผมจะไม่มีการตีแผ่เรื่องดีๆของลาวอีกต่อไปนะฮะความสัมพันธ์ระหว่างลาวกับทัวร์ลงคงต้องจบลงเท่านี้นะคุณผู้ชมนะถ้าคุณผู้ชมอยากรู้เหตุผลนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook ทัวร์ลงของเราด้วยนะครับคือเรื่องมันเป็นแบบนี้คุณผู้ชม เมื่อวานนี้ตอนกลางคืนฮะมีแฟนเพจของทัวร์ลงแล้วเนี่ย ทักมาหาส่วนตัวครับทักมาในแฟนเพจ Facebook ด้วยแล้วก็ทักมาใน Facebook ส่วนตัวของผมด้วยส่งลิงก์มาให้คุณผู้ชมเป็นลิงก์ข่าวครับซึ่งเป็นเพจของสำนักข่าวชื่อดังของเรานะครับคุณผู้ชมชื่อว่าจดหมายข่าวเมสเซจครับซึ่งเขาเมสเซจเนี่ยก็สะกดภาษาอังกฤษผิดด้วยนะฮะคือพูดตรงๆคุณผู้ชมว่าเขาเนี่ยออกแบบออกลูกนักเลงมาเลยนะฮะประกาศแบนเพจทัวร์ลงครับหลังจากที่เพจเราคุณผู้ชมจัดหนักจัดเต็มไปหน่อยนะฮะพูดเรื่องจริงจนโอ้โหฝั่งคอมมิวนิสต์เขาอกแตกตายไปหมดแล้วคุณผู้ชมถึงขั้นลงประกาศไว้ในโซเชียลมีเดียเลยนะฮะโดยเขาได้โพสต์เอาไว้เขาบอกว่าโซเชียลมีเดียเนี่ยคือคำสาป3นักข่าวแถวบ้านปาก2ชั้นโซเชียลและชาวลาวเนี่ยเห็นภาพ3ผู้ประกาศข่าวประเทศเพื่อนบ้านร้องไห้เสียดายนักข่าว3คนนี้พูดและกระจายข่าวปลอมเรื่องโกหกเรื่องไม่เข้าใจและเรื่องไหนไม่เป็นความจริง Facebook น่ะถูกสร้างมาเพื่อให้คนโกหกกันด่ากันและก็เข้าใจผิดระหว่างประเทศด้วยเจตนาตอแหลให้มาเม้นด่ากันแล้วมันก็กินยอดวิวหรือว่ามันจะได้เงินจาก Facebook ขอให้ทุกคนเนี่ยตระหนักถึงสิ่งนี้นักข่าวคนนี้ฟังหูไว้หูครับและมีอีกเพจหนึ่งคุณผู้ชมชื่อเพจว่าซาวน่าสตูดิโอนะฮะแต่อีกไม่นานน่าจะเปลี่ยนเป็นไชน่าแล้วคุณผู้ชมเพราะว่าลาวเนี่ยก็ติดหนี้จีนสะบัดไปหมดเลยนะฮะซึ่งพูดเลยนะว่าเละเทะสุดๆนะฮะทั้งเศรษฐกิจทั้งเงินกีบทั้งอะไรเนี่ยแหม ไม่น่ามานั่งด่าเขาหรอกนะคือเขาเนี่ยคุณผู้ชมไอเพจซาวน่าอะไรเนี่ยก็ได้รายงานเอาไว้บอกว่า3นักข่าวจากประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยหวังว่าเขาจะได้รับมุมมองที่ดีที่สุดครับโซเชียลชาวลาวเนี่ยเห็นภาพ3ผู้ประกาศข่าวเพื่อนบ้านเนี่ยให้3คนนี้มันพูดจากระจายข่าวปลอมนะเรื่องโกหกเรื่องไม่จริงเรื่องไม่เป็นความจริงทั้งนั้นมันสร้าง Facebook เนี้ยมาเพื่อให้คนตีกันด่ากันแล้วก็สร้างความเข้าใจผิดระหว่างประเทศมันต้องการให้คนมาด่ามันต้องการให้คนเข้ามาดูมันจะได้ยอดวิวขอให้ทุกคนเนี่ยระวังพวกนักข่าวเหล่านี้เอาไว้ครับและเรื่องนี้คุณผู้ชมแน่นอนว่าก็มีชาวลาวเข้ามาคอมเมนต์อยู่นะฮะเช่นท่านแรกเนี่ยเขาบอกว่าวันๆเนี่ยสร้างแต่ข่าวปลอมดูถูกลาวดูถูกกัมพูชาและ เป็นกองทัพอ่อนแอทุกระบบจริงๆคุณผู้ชมเว็บดังระดับโลกครับได้จัดอันดับกองทัพลาวฮะว่าเป็นกองทัพที่อ่อนแอที่สุดในโลกครับมาฮะคุณผู้ชมวันนี้เนี่ยผมมีเรื่องราวเกี่ยวกับกองทัพลาวครับที่ผ่านการสำรวจโดยเว็บไซต์ Global Firepower นะฮะประจำปี 2023 ครับว่าลาวเนี่ยคุณผู้ชมติด1ใน4ครับประเทศที่มีกองทัพอ่อนแอที่สุดในโลกครับคุณผู้ชมยังมีกองทัพที่อ่อนแอที่สุดในโลกอีก9ประเทศด้วยกันครับและแน่นอนคุณผู้ชม1ใน9ของกองทัพนะฮะก็มี ประเทศจากอาเซียนเราไปด้วยหนึ่งประเทศนั่นเองคุณผู้ชมนั่นก็คือประเทศลาวครับถูกจัดอันดับให้อยู่เป็นประเทศอันดับที่ 4 ครับที่อ่อนแอที่สุดในโลกนะคุณผู้ชม ทั้งนี้ฮะการจัดอันดับกองทัพต่างๆเนี่ยขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายประการด้วยกันครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกำลังพลเอ่ยจำนวนอาวุธเอ่ยยุทโธปกรณ์เอ่ยงบประมาณทางการทหาร แล้วก็ศักยภาพในการผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์ครับสำหรับประเทศลาวตอนนี้คุณผู้ชมอย่างที่ผมบอกนะอย่างที่ทัวร์ลงเคยเล่าไปหลายๆคลิปที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะและสำหรับเรื่องของความอ่อนแอของประเทศลาวคุณผู้ชมในเรื่องของกองทัพเนี่ยนะฮะก็มีชาวเน็ตเคยตั้งคำถามเอาไว้เหมือนกันนะโดยเขาบอกว่าถ้าสมมุติว่าลาวกับเขมรเนี่ยผนวกกำลังรบกันนะฮะแล้วก็มารบกับไทยเนี่ยใครจะชนะคุณผู้ชมอย่างที่ผมบอกนะเรื่องนี้เรื่องรบเนี่ยไทยเราเนี่ยไม่ด้อยกว่าใครแน่นอนนะฮะซึ่งก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์กันมากมายครับเช่นท่านแรกนะคุณผู้ชมเขาบอกไว้ว่าลาวเนี่ยให้ตัดออกจากสารระบบไปก่อนเลยนะทหารบางคนเนี่ยยังไม่มีคอมแบทใส่ด้วยซ้ำฮะอุปกรณ์ทางการทหารอะไรแบบนี้ก็แทบจะใช้การไม่ได้ครับทหารเขมรเนี่ยยังดีกว่านะแต่จะให้เทียบกับกองทัพไทยเนี่ยไม่มีทางเลยนะไม่ว่าจะเป็นทางน้ำทางอากาศทางบกเขมรเนี่ยก็สู้ไม่ได้สรุปก็คือ2ประเทศรวมกันเนี่ยถ้าบุกแบบเต็มกำลัง 1-2 เดือนเนี่ยนะฮะก็สามารถยึดทั้งลาวแล้วก็เขมรได้อย่างเบ็ดอ่อน
ຕາຍ ເວົ້າໄດ້ຈັ່ງໃດວ່າ ພາຍໃນ2 ເດືອນກໍຄືຍຶດທັງຂະເໝນແລ້ວກໍລາວໄດ້ເລີຍ ເພິ່ນວ່າຈັ່ງຊີ້. ພວກເຈົ້າເບິ່ງແລ້ວພວກເຈົ້າແຄ້ນບໍ່?
นี่แหละครับพี่น้อง จากนั้นมานะครับ ก็จะมี ผู้หญิงคนหนึ่งนะครับในสปป.ลาวนะครับไม่พอใจ แล้วก็มีคอมเมนต์เยอะแยะมากมายนะครับโดยเฉพาะคนในรัฐบาลแล้วก็พนักงานทหารตำรวจนะครับเจ้าหน้าที่รัฐในสปป.ลาวนี่คือมาคอมเมนต์กันยาวนะครับ พูดถึงว่ากองทัพไทยเก่งจริงหรือเปล่าเคยแพ้ลาวนะครับในอดีตสมัยก่อนเนี่ยลาวนี่รบชนะอเมริกาล้มอเมริกามาแล้วอะไรประมาณนี้แบบคุยทับกันมานะฮะก็เลยทำให้ปัญหานี่ลุกลามกันไปกันใหญ่นะครับ นี่แหละครับพี่น้องครับกลายเป็นปัญหาลุกลามนะครับสำหรับผมเทพโยนะครับ ผมอยากจะบอกว่าสิ่งที่ทัวร์ลงเขานำเสนอที่ผ่านมาก่อนที่จะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมานะครับ ผมว่าเขานำเสนอเรื่องจริง นะครับเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในประเทศลาวจริงๆ คำว่ายูทูบเบอร์นะครับผมจะพูดให้ฟัง คำว่ายูทูบเบอร์เนี่ย คือเรื่องบางเรื่องเนี่ยขอให้เป็นประเด็น นะครับขอให้เป็นประเด็นเกิดขึ้น ไม่จำเป็นจะต้องรู้ข้อมูล 100% สามารถหยิบขึ้นมาแล้วก็นำเสนอวิจารณ์ได้นี่คือยูทูบเบอร์นะครับสิ่งไหนที่มันเป็นกระแสเขานำเสนอมันขึ้นอยู่กับคนฟัง นะครับเราฟัง ถ้าเราเรียนหนังสือเรามีการศึกษาพอนะครับไม่มีใครจูงจมูกเราได้นะครับนอกจากคนโง่เท่านั้นนะครับที่อยู่ห่างไกลความเจริญนะครับ ห่างไกลความเจริญกันดารแล้วไม่มีการศึกษานะครับ แล้วก็เอาเพจทัวร์ลงเนี่ยนะครับไปโพสต์ลงว่าไม่มีข้อมูลความจริงนะครับ อย่ามานำเสนอ อย่ามาพูดถึงพวกคอมมิวนิสต์ลาวนะครับ คือดิ้นไงเข้าใจไหมครับ ดิ้น นะครับผมว่าเพจทัวร์ลงเขานำเสนอนี่ดิ้นแล้วนะ ย่านเขานะครับ จะเป็นจะตายเข้า มันไม่จำเป็นจะต้องมีข้อมูลความจริงหรอกครับ ขนาดน้ำมันหาย 700 ล้านลิตรในสปป.ลาวครับ รัฐบาลลาวรู้ทุกอย่าง ยังไม่มีปัญญาจับคนเลยนะครับ ขนาดพนักงานทหารตำรวจ หรือเจ้าหน้าที่รัฐในสปป.ลาวนะครับ ปีนี้มีการโกงการคอร์รัปชันรัฐบาลลาวบอกว่า สูญหายนะครับ ความเสียหายประมาณ 16 ล้านดอลลาร์ประมาณ 500 กว่าล้านบาท ยังไม่มีปัญญาจับเลยนะครับ เราจะไปโทษทำไมเพจทัวร์ลงเขา เราจะไปโจมตีเขาเพื่ออะไรนะครับ ไม่ต้องไปขู่เขานะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรเขาทำอะไรเขาไม่ได้ นะครับ ในประเทศไทยครับหลายๆเพจหลายๆสื่อเขามีองค์กรเขามีความเป็นอิสระนะครับ มันขึ้นอยู่กับคนฟัง นะครับ ถ้าคิดว่าไม่ได้ประโยชน์ก็ไม่ต้องฟังนะครับ ก็เหมือนผมเนี่ยนะครับ ผมบอกเลยนะ วิถีคนสองฝั่งโขงเนี่ย นะครับนำเสนอคือเรื่องจริง เน้นเรื่องการเมืองโจมตีการปกครองโจมตีการบริหารประเทศของรัฐบาลในสปป.ลาวผมไม่เคยด่าคนลาวเลยนะครับ นอกจากคนลาวบางคนที่เป็นพนักงานทหารตำรวจคนของรัฐบาลร้อนตัวเองนะครับ ไปเหมารวมว่าผมด่าคุณนะครับ ผมไม่ได้ด่านะครับ ที่ผมไม่ชอบคือรัฐบาลลาว เพราะรัฐบาลลาวนะครับทำกับผมไว้แบบไหน นะครับทำกับสมาชิกผมแบบไหน นั่นคือสิ่งที่ผมนำเสนอนะครับ นั่นคือเรื่องจริงนะครับ ส่วนคนพวกคอมมิวนิสต์ลาวบางคนนะครับ บอกว่าจะไม่มาติดตามวิถีคนสองฝั่งโขงนะครับ นั่นไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายครับ นะครับ ผมให้เลยครับ 7-8 ล้านคนไม่ต้องติดตามผมนะครับ รวมกับเขมรอีก 17 ล้านคนไม่ต้องติดตามผมครับ ผมไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลยนะครับ ผมพูดจริงๆนะครับ ประเภทนั้นนะครับ ติดตามก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรนะครับ ไปเรียนหนังสือให้เข้าใจภาษาคนเข้าใจภาษายูทูบเบอร์ก่อนนะครับ แล้วค่อยมาฟัง นะครับ ฟังไปมันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร เพราะเราอยู่ในความกันดารเกินไปนะครับ เราแยกไม่ออกว่าอันไหนพัฒนาอันไหนเจริญนะครับ ผมไม่ได้สนใจนะครับว่ากลุ่มนี้จะมาติดตามผมหรือไม่มาติดตามผมนะครับ ไม่เลยครับ ผมไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลยครับ คุณจะไม่ติดตามผม ผมก็มีงานทำประจำอยู่แล้วนะครับ ผมก็ตื่นเช้ามาผมก็ไปทำงานนะครับ ผมไม่ต้องพึ่งรายได้จาก YouTube ผมก็มีแดก ผมก็มีกินนะครับ ผมมีความสุขจะตาย สิ่งที่ผมมีความสุขมากกว่านี้คือผมได้วิจารณ์รัฐบาลลาว นะครับ ได้ด่ารัฐบาลลาว เพราะรัฐบาลลาวมันโง่จริงๆนะครับ บริหารประเทศมา 48-49 ปี ไม่สามารถนำพาประชาชนคนในประเทศตัวเองเนี่ยนะครับก้าวข้ามประเทศที่ด้อยพัฒนา นะครับทำให้คนลาวทั้งประเทศในทั่วโลกนี่มีปมด้อย นะครับ ด้อยกว่าชาติอื่น คุณนึกออกไหมครับ อันนี้นี่คือเรื่องจริง นอกจากทำไม่ได้แล้วยังมาปิดปากปิดหูปิดตาประชาชนคนในประเทศตัวเองเพื่ออะไรนะครับ เพื่อให้คนยอมรับตัวเอง ว่าตัวเองมีอำนาจทุกคนในประเทศ 7-8 ล้านคนต้องฟังตัวเองคนเดียวนะครับ ไม่ใช่นะครับสำหรับผมทำไมผมกล้าวิพากษ์วิจารณ์ ไม่ใช่ว่าผมเพิ่งมาวิจารณ์ในแคนาดานะ FC ติดตามผมหลายปีผมวิจารณ์ที่เมืองไทย ผมเปิดหูเปิดหน้าเปิดตาตลอดเวลา ผมไม่เคยเกรงกลัวเลยครับ ถูกจับก็จับนะครับ ผมไม่ได้ว่าอะไรครับ คือมันคือความจริงนะครับ ที่ผมวิจารณ์ผมไม่เคยเกรงกลัวกฎหมายลาวเลยแม้แต่น้อยเลยครับ เพราะผมไม่เคยยอมรับว่าลาวมีกฎหมาย ผมไม่เคยยอมอยู่ใต้กฎหมายลาวเลยนะครับ ตั้งแต่หลังการปฏิวัติยึดอำนาจรัฐบาลเข้ามามีอำนาจเป็นรัฐบาลที่ยึดอำนาจ ไม่ใช่รัฐบาลที่มาจากประชาชนเป็นคนเลือกในระบอบประชาธิปไตย ผมไม่ยอมรับนะครับ ผมไม่เคยยอมรับว่าผมอยู่ใต้กฎหมายลาวไง คุณนึกออกไหมครับทำไมผมถึงกล้าวิพากษ์วิจารณ์เต็มที่ เปิดหน้าเปิดตาผมเป็นแบบนี้นะครับ คนที่ชอบก็คือชอบคนที่เกลียดก็แล้วแต่นะครับ การนำเสนอการเมืองครับ ไม่มีคำว่าเป็นกลางหรอกครับ ผมนำเสนอแบบนี้คนต้องไม่ชอบผมอีกแบบหนึ่งถ้าผมนำเสนอสีนี้อีกสีหนึ่งก็ไม่ชอบผม มันเป็นเรื่องปกติของการเมือง มันอยู่ที่ว่าคนที่มาฟังผมนะครับ ได้ประโยชน์อะไรจากผมบ้างนะครับ ถ้าคิดว่าได้ประโยชน์ก็ฟังต่อ ไม่งั้นนะครับ ผมบอกเลยนะครับทำไมผมถึงไม่ง้อ ผมไม่ได้สนใจนะครับ กลุ่มพวกคอมมิวนิสต์พวกเสียผลประโยชน์ ผมวิจารณ์ไปแล้วไม่มาติดตามผมนะครับ เฉลี่ย YouTube วิถีคนสองฝั่งโขงนะครับ ผู้ติดตามวันหนึ่งเฉลี่ยนะครับ ไม่ต่ำกว่า 300 คนต่อวันนะครับ ใครเปิดช่อง YouTube ได้นะครับ ปีหนึ่งนะครับ ปีหนึ่งปี 2-3 เดือนนะครับ คนติดตามแสนขึ้นนะครับ น้อยมากๆ บางคน 5 ปียังไม่ถึงเลยครับ นั่นคือคนเขาชอบเรา ชอบการนำเสนอของเรานะครับ คนที่มาฟังก็ล้วนแต่คนที่มีการศึกษานะครับ ไม่ใช่พวกเขมรนะครับ 17 ล้านคนอย่างนี้ครับ ไม่ต้องมาฟังผมนะ นี่แหละครับพี่น้องครับ ต่ออีกนะครับ ยังบ่จบ สิ่งที่เพจทัวร์ลงเขานำเสนอเรื่องกองทัพลาวอ่อนแอนะครับ เพราะว่าเขาเปรียบเทียบนะครับ เขาวิจารณ์มันก็ถูกนะ ไม่ได้ผิดนะครับ ผมเป็นคนลาวผมก็ว่าถูกต้องครับ เขาบอกว่าถ้ากองทัพไทยเนี่ยถ้าจะยึดลาวเขมรนะครับ ไม่เกิน 2 เดือน ผมว่าเขาพูดถูกนะครับ ถ้าเกิดว่าลาวไม่พึ่งจีนกับเวียดนาม ไม่พึ่งทหารเวียดนามนะครับลำพังทหารลาวในประเทศลาวนะครับ ไม่ถึง 2 เดือนด้วยซ้ำเขมรก็เหมือนกันนะครับเขมรก็พึ่งเวียดนามพึ่งจีนนะครับ ไม่แปลกนะครับ ทุกวันนี้ทำไมลาวเป็นคอมมิวนิสต์นะครับทำไมลาวถึงนะครับผลักดันให้คนลาวหนีออกจากอ้อมกอดของไทยหนีออกจากอ้อมกอดของไทยไปพึ่งเวียดนาม เพราะระแวงกลัวไทยไงนะครับ ต้องหาที่พึ่งหาที่พิงนะครับ ไม่งั้นถ้าเวียดนามไม่ช่วยก็จบแล้ว นะครับ จบแล้ว คอมมิวนิสต์ในลาวไม่มีเลย ตายนะครับ รัฐบาลลาวผู้มีอำนาจในลาวก็จะไปมุดหัวอยู่ไหนครับ ไม่ตายกันหมดเหรอนะครับ เขมรก็เหมือนกัน เขมรก็พึ่งจีน นะครับ กองทัพจีน ซื้ออาวุธจากจีนนั่นนี่นะครับ คือการรบเนี่ยคือพูดถึงว่าการสำรวจนะครับ เรื่องกองทัพ กองกำลังประเทศในอาเซียนในโลกเนี่ยเขาสำรวจเขาก็รู้อยู่แล้วว่าขีดความสามารถกองทัพแต่ละประเทศมันเป็นยังไง ทำไมประเทศทั่วโลกนะครับเขายอมรับผลสำรวจนะครับ ทำไมลาวแดงดิ้น ดิ้น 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 ดิ้นนะครับ จะเป็นจะตายนะครับ ดิ้นเพราะอะไรครับ ผยุงผยองเพราะอะไร เพราะมีเวียดนามไง นะครับ คิดว่าเวียดนามช่วยนะครับ ถ้าไม่มีเวียดนามเนี่ยนะครับ กราบมาแล้วนะครับ คลานมาตั้งแต่ฝั่งโขงนู่นนะครับ มายอมจำนนแล้วนะครับ ผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่ไม่ชอบระบอบคอมมิวนิสต์เลย ทำไมผมถึงพูดแบบนี้ ไม่ใช่ผมไม่ชอบคนลาวนะ ผมชอบคนลาวมากๆนะครับ แต่ผมไม่ชอบระบอบคอมมิวนิสต์ นะครับ จำหน้าผมไว้เลยครับ ผมเกลียดก็คือเกลียดนะครับ สวัสดีครับ